ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บริเวณของทางเข้าอุโมงค์ปิยมิตร อุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยเป็นอุโมงค์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อย ต้นๆอ่ะสามสิบกว่าจำปีไม่ค่อยแม่นนะครับขออนุญาตออกตัวนิดนึงนะครับก็ตอนนั้นยังมีการต่อสู้สู้รบของพวกกลุ่มโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาหรือเรียกว่าจคมนะครับ
อืม อือฮึ
ก็เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากการ ดูแลของรัฐบาลมาเลเซีย
จ้ะ
แต่ในขณะนั้นเขาก็เลยหนี ล่นเข้ามาอยู่ที่นี่โดยใช้พื้นที่ของเบตงเนี่ยเป็นที่เป็นฐานกำลังในการที่จะต่อสู้ตอบโต้กับรัฐบาล อิสลามมาลายาหรือว่า
อืม
ประเทศมาเลเซียในปัจจุบันนี้นะครับก็ทำให้เกิดเป็นฐานที่มั่นสำหรับการที่จะสู้รบ และหนึ่งในนั้นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของพวกเขานี่ก็คืออุโมงค์ปิยมิตรก็ ถ้าโดยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มีการโจมตีจากฝั่งตรงข้ามเขาก็จะหลบเข้าไปอยู่ในอุโมงค์
เขาจะเข้าไปอยู่ในนี้อืม
ก็คืออุโมงค์เนี่ยเป็นที่หลบภัยเพราะนั้นอุโมงค์เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นจากการที่จะ ต้องการสร้างที่สถานที่หลบภัยก็เลยมีการขุดอุโมงค์เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นในช่วงที่ถูกการโจมตีส่วนหน้าตาอุโมงค์จะเป็นอย่างไรแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราลงไปทางเดินค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
ใช้เวลาเดินนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ
ระยะทาง
มีทั้งเดินขึ้นเดินลงแล้วก็เดินขึ้นนะครับ
ระยะทางประมาณเท่าไหร่ระยะทาง
ระยะทางประมาณ สามสี่ร้อย เมตรแต่ว่าเดินขึ้นลงเขาด้วยมันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นเดินไปเรื่อยๆแต่บรรยากาศข้างในนะสงบร่มรื่นแล้วก็เย็นนะ
อ๋อ อ๋อโอ ปะ
โอเคไป เดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะถึงบริเวณจุดพักจุดแรก สัญลักษณ์ที่สำคัญของบริเวณนี้ก็คือเห็ด
อ่า
เขาทำเป็นเห็ด จำลองขึ้นมาแล้วก็มีที่นั่งพักนะครับ ถ้าแหงนมองไปข้างบนนะครับ เห็นต้นไม้ใหญ่ จะเห็นเห็ดไหมฮะ
อ๋อนั่น
ก็เลยกลายที่มาของเห็ด ที่เป็นปูนปั้นนี่แหละครับ
พี่คะอย่าเร่งค่ะ
ไม่น่ารอดเดี๋ยวเข้าไปดูข้างบนดีกว่า ตรงนี้เป็นฐานกำลังที่มั่นของจคมเนาะ แล้วก็เป็นปากทางเข้าของอุโมงค์ปิยมิตรเนี่ย หนึ่งที่นะครับทางออกทางเข้าหมายเลขสาม เตาหุงนึ่งเนี่ยเป็นเตาที่เกิดจากภูมิปัญญาโดยปกติเวลาที่เราเผาถ่านเผาไฟจะเกิดอะไร
เกิดควัน
เกิดควันทีนี้ถ้าเกิดมีการเผาถ่านเผาอะไรก็แล้วแต่เกิดควันขึ้นหน่วยลาดตระเวนที่ บินอยู่บนอากาศเห็นว่ามีควันนั่นคือหมายความว่าจะต้องมีคนอยู่แน่ๆก็เลยมีวิธีการคิดยังไงให้ให้ควันเนี่ยมันไม่ลอยขึ้นไป
อืม
ต้นไม้พันปีด้วย
ข้างในมีเสียงเลย
พี่เขาเปิดจากตรงนั้น
ทางเข้าออกมันมีทั้งหมดประมาณเก้าทางเนาะถ้าจำไม่ผิดประมาณหกไม่ใช่เก้าประมาณ หกเจ็ดทาง แล้วก็ระยะทางทั้งหมดรวมแล้วประมาณไม่เกินหนึ่งกิโล ตรงนี้ก็เป็นห้องใต้ดินที่สำหรับหลบไปชั้นหนึ่งถ้าเกิดโดนจู่โจมหนักๆโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหัวคนหลบอยู่
มีห้อง
แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกทางออกหมายเลขหกซึ่งเป็นทางที่ยาวที่สุด
อุโมงค์หมายเลขหนึ่งคือมีต้นไม้พันปีใช่ไหม
ใช่เลย
เจ็ดสิบแปดเมตร
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน ข้างในนี้ก็จะดีไซน์ออกมาทั้งหมดมีห้องทำงานมีห้องใต้ดิน แล้วก็ห้อง วิทยุกระจายเสียง
อื
เข้าไปได้
ม Work room
เป็นออฟฟิศ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนที่พักเนาะที่นั่งที่นอน ภายในเนี่ยอากาศจะถ่ายเทดีพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างจะเย็น เมื่อก่อนที่มาจะไม่ได้ถูกการ ฉาบด้วยปูนนะก็จะเป็นดินปกติ
อืม
แล้วช่วงที่ฝนตกหนักๆก็จะมีน้ำซึมลงมาก็ทำให้ซึมท่วมพื้นอยู่
ตอนนี้ถูกฉาบด้วยปูนแล้ว
แต่ก็ยังมีพอมีที่จะรั่วซึมอยู่และแสงสว่างนี่เขาก็ใส่เพิ่มเมื่อก่อนจะมืด
ซึมซึมออกมา
นะครับทีนี้เรามาสู่ตรงบริเวณปล่องตรงกลางของตัวอุโมงค์อย่างที่ให้ดูตามรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ ก็ขุดขึ้นด้านบน แล้วก็เอาดินเนี่ยใส่ตะกร้าแล้วก็หมุนชักลอกขึ้นแล้วก็ไปเททิ้งด้านบนทีนี้ถ้าเกิดว่าจะขุด
อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งโน้นมาฝั่งนี้กว่าจะทยอยดินออกก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ไม่สะดวกแล้วก็อึดอัดด้วย
ช้า อืม
แล้วก็ขุดตรงนี้เพื่อให้มีลม มีอากาศเข้า
อืม
เดี๋ยวด้านบนเนี่ยเราจะขึ้นไปดูแล้วมองย้อนลงมา
อ๋อนี่คือปล่องตรงกลาง
ต้อง
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อกี้ที่เราแหงนดูมา
ทีนี้ตัวพิพิธภัณฑ์อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ จะเป็นการจัดแสดงเรื่องของอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ตอนสมัยที่พวกเขายัง ใช้งานกันอยู่เนาะรวบรวมกันก็จัดเก็บแล้วก็จัดแสดงอันนี้ก็เป็นเรื่องอุดมการณ์การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ว่ามีแนวโน้มหรือว่ามี เรียกอุดมการณ์มาจากไหนบ้างนะครับ หลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าดีโดยเฉพาะลุงโฮ
คนไหนอะ
แล้วก็ในเรื่องของธงนะครับที่มีสามดาวเนี่ยก็มีความหมายในรุ่นที่เขาต่อสู้รุ่นธงสามดาวเนี่ยต่อสู้กับ ญี่ปุ่นจักรวรรดิญี่ปุ่นที่เข้ามาลุกรานตอนที่มหาสงครามเอเชียบูรพาสงครามโลกครั้งที่สอง
Anti Japanese War อ๋อสงครามต่อต้านญี่ปุ่น อันนี้ช่วงสันติ
ส่วน
Peaceful period
ธงที่มีดาวเดียวธงที่มีดาวเดียวเนี่ยต่อสู้กับอังกฤษในช่วงที่เข้ามายึดครองมาเลเซียช่วงนั้นช่วงที่เป็นเรื่องของเครือจักรภพอังกฤษ
อ่า Anti British
นั้นแนวทางการต่อสู้ในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละช่วงนี้แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นกลุ่มจคมเขาก็เรียกของเขาเป็นกองทัพกองกำลังปลดปล่อยประชาชนมาเลเซียแต่เราเรียกเขาโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาหรือตัวย่อว่าจคมนะครับและพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ในอดีตแล้วที่เขาพยายามที่จะปรับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะตกแต่งรูปให้เกิดความสวยงามบนพื้นที่ที่อยู่ด้านบนเนี่ย นอกอาคาร ทีนี้มาสู่ยุคหลังสุดก็คือยุคที่ปลดปล่อยตัวเองออกจากการ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ กดขี่ของรัฐบาลมาเลเซียโดยเฉพาะเป็นรัฐบาลที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรมุสลิม
คอมมิวนิสต์อะ มุสลิมอ่า
พวกเขาเป็นคนจีนใช่ไหมเขาก็ได้รับความปฏิบัติไม่เท่าเทียมกันเขาก็มองว่าเขาอะเสียเปรียบเขาก็เลยอยากที่จะต่อสู้ขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ เขาก็เลยทำเป็นกองกำลังที่ต่อสู้กับรัฐบาลมาเลเซียนะครับก็จะเป็นดาวเดียวที่มีวงกลม นี่ก็จะมีกิจกรรมในการฝึกซ้อมสู้รบต่างๆนานาในการใช้พื้นที่และรูปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ ขุดอุโมงค์ปิยมิตรที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะ หน้าตาแต่ละคนจะมีความสุขยิ้ม
นี่มันนี่มันอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะ
ใช่ครับก็จริงๆอยู่ในนี้ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งถามมีผู้ชายมีผู้หญิงมันก็แน่นอนมันจะต้องมีเรื่องความรักเกิดขึ้นไม่อยู่ๆกันไปสู้รบกันไปฝึกกันไปเห็นแล้วชอบก็ปิ๊งปังกันก็แต่งงาน ก็จะมีพิธีแต่งงานบนเวทีด้านบนจะมีเป็นพื้นที่แต่งงานอยู่ พอหลังจากที่แต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วมีลูกก็ต้องเอาลูกเนี่ยฝากให้ข้างนอกเลี้ยง ไม่สามารถเลี้ยงเด็กได้ถ้าเลี้ยงเด็กเนี่ยหมายความว่าเวลาเด็กร้องเนี่ยจะเกิดปัญหาแล้วนะครับ ในช่วง พักจากการศึกการฝึกก็จะมีงานบันเทิงก็จะมีการร้องรำทำเพลงเล่นกีฬาเป็นเรื่องปกติ เพื่อที่จะผ่อนคลายความเครียด มาในด้านนี้มีวิ่งกระสอบ เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วๆไปนั่นแหละ มีฝึกรบมีเครียดมีอะไร
อืม
ทีนี้มาถึงช่วง ช่วงที่ทำให้ประเทศ ทำให้เขาเรียกว่าแผ่นดินภาคใต้นี่เกิดความสงบสุขก็เกิดจากแผน ใต้ร่มธงไทยหรือว่าแผนใต้ร่มเย็นนะครับในช่วงนั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงมาคุยพูดคุยกับพวกกลุ่มจคมและรวมไปถึงพลเอกหาญ ลีนานนท์เนี่ยก็ใช้นโยบายใต้ร่มเย็นทำให้เกิดความผาสุกโดยให้เงื่อนไขที่ว่าถ้า กลุ่มจคม.ที่ปฏิบัติการอยู่ตรงนี้ใครต้องการที่จะอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยก็จะมอบพื้นที่ให้เพื่อที่จะอยู่แล้วก็ร่วมกันพัฒนาชาติไทยนะครับส่วนคนที่ไม่ประสงค์อยู่ที่ประเทศไทยก็ให้กลับไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียแต่ไปอยู่ประเทศมาเลเซียจะต้องโดนล้างสมองอย่างน้อย สามถึงห้า ปีก่อนที่จะปล่อยให้มาใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ปัจจุบันอุโมงค์ปิยะมิตรก็เลยถูกพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของกลุ่มจคม.นะครับคนได้มาเที่ยวได้มาเดินได้รู้ได้เห็นวิธีการต่อสู้กับเขาแล้วเขาก็จะออกตัวอยู่เสมอว่าที่เขามาต่อสู้เนี่ยเขาไม่ได้ต่อสู้กับคนไทยเขาไม่ได้ต่อสู้กับคนเบตงแต่เขาต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมของ รัฐบาลมาเลเซียนะครับในขณะเดียวกันคนในพื้นที่เองก็ยัง ส่งข้าวส่งน้ำให้เขาด้วยเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันนะครับ มีหมดทุกอย่าง จากเย็บผ้า เก้าอี้ถอนฟัน มีการทำขาเทียม มีการทำคลอด มีการผ่าตัดมีทุกอย่างที่ที่ข้างนอกมี
อันนี้คือเครื่องสีข้าว
เครื่องผลิต เครื่องผลิตอาวุธเครื่องซุงอาวุธ ก็ถ้าเกิดใครเคยไปที่เวียดนามใช่ไหม เมืองเดียนเบียนฟูก็จะคล้ายๆกันแต่ที่เดียนเบียนฟูเนี่ยอุโมงค์จะมีขนาดเล็กกว่าแล้วบางช่วงต้องคลานลอดแต่ขณะเดียวกันที่นี่สามารถเดินได้สะดวกมีความกว้างแล้วก็มีความสูงพอๆกับตัวคนสูงกว่าตัวคนเล็กน้อย และอากาศถ่ายเทได้ดีกว่า นี่ก็โดยสังเขปของตัวพื้นที่ที่เป็นแนวเขาเรียกอะไรพื้นที่ที่ เป็นอุดมการณ์ของพวกเขานะครับจคม.ที่รวบรวมในสิ่งจัดแสดงให้เราได้เรียนรู้ผ่านวัตถุต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงสิ่งบอกเล่าจากอุโมงค์แล้วก็รวมไปถึงการจัดแสดงผ่านวิทัศน์ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปที่ต้นไม้พันพันปีนะครับไปดูว่าต้นอะไรมีความสูงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณรุกขมรดกนะครับ ก็คือต้นไทรหรือว่าต้นไม้พันปีนะครับ
อืม พันปี
ซึ่งถือว่าเป็นต้นไทรที่มีความสูงนะครับ สิบถึงยี่สิบ เมตรเลยทีเดียว
ใหญ่มากค่ะ
อืม
แล้วต้นลำต้นใหญ่มาก
ครับเขาบอกว่าเส้นรอบวงเนี่ยสามารถวัดได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดแปด เมตร หกสิบ เมตรนี่คนโอบประมาณสักกี่คน เป็นสิบสิบคนอยู่เนาะ
ใช่
อืม
ถ้ามองนี่ก็ อุ้ยเกินสิบนะพี่ปู
ครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่คนมาเที่ยวหมู่บ้าน อ่า ไม่โทษ อุโมงค์ปิยมิตรนะครับ
อุโมงค์ปิยมิตร
ก็ต้องไม่พลาดมาเยี่ยมในเรื่องของต้นไม้พันปีต้นนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นต้นไม้ที่สำคัญเก่าแก่ต้นหนึ่งและได้รับลงทะเบียนเป็นรุกขมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศเราด้วยนะครับ
โอเค
อืม อันนี้ฝากไว้นะครับ
สวยงามค่ะ คุ้มกับการที่เดินมา
ก็เลยให้สร้างสวนดอกไม้ขึ้นมา แล้วก็จากนั้นปลูกพืชเมืองหนาวด้วย อะไรที่เป็นผักที่เกี่ยวกับเมืองหนาวที่นี่ปลูกได้
เพราะว่าอากาศเย็น
แล้วผลผลิตดีนะฮะอย่างที่เรายืนตรงนี้เย็นไหมฮะ
อ่า เย็นค่ะ
อากาศเย็นตลอดปี แล้วก็ในบางช่วงก็จะมีหมอกนะครับ เพราะฉะนั้นดอกไม้เมืองหนาวในหลายๆประเภทเนี่ยก็จะปลูก
อ๋อ ที่นี่
ที่นี่ แล้วก็สามารถมาถ่ายรูปได้เหมือนเราไปเมืองเหนือ ไปเชียงใหม่ดอกไม้เป็นยังไงที่นี่ก็จะคล้ายๆกัน
อืม
ถือว่าขนาดจะย่อมกว่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงดอกไม้ที่ปลูกต้องมีความหมาย ก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจดอกไม้เศรษฐกิจ ที่ปลูกแล้วส่งออกมาเลเซียก็คือดอกทัน เอ่อ โทษนะฮะ ดอกเบญจมาศ จะมีเบญจมาศใหญ่เบญจมาศเล็ก เบญจมาศที่นี่นะครับ เป็นเบญจมาศที่มีขออนุญาตครับ เป็นเบญจมาศที่มีความแข็งแรง อยู่ได้บางทีสองอาทิตย์
อืม
ในขณะที่ของมาเลเซียเนี่ยมีอายุน้อยกว่าเรา อาจจะได้ประมาณสักเจ็ดวันเงี้ยเต็มที่ แต่บ้านเราเนี่ยกิ่งก้านแข็งแรงมาก
ก็แปลว่าก็ก็แปลว่า ก้านดอกก้านก้านกลีบดอกนี่คือแข็งแรงมากก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจส่งออก
แข็งแรง แข็งแรงนะครับ ใช่ แต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากพรมแดนปิดนะ เมื่อก่อนนี้พื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยหลายแปลงเยอะ
เยอะมาก
เนื่องจากในปัจจุบันนี้มีการปิดพรมแดนไม่สามารถส่งออกได้ ก็ทำให้พื้นที่ในการเพาะปลูกลดจำนวนลงครับแล้วก็อย่างไรก็ดีนะครับ
อืม
ในพื้นที่ที่อยู่ที่นี่นะครับ นอกเหนือจากแปลงดอกไม้เมืองหนาวแล้วเนี่ยที่ให้คนเข้ามาถ่ายรูปเล่นได้
อืม
แล้วก็ชื่นชมความงดงามของดอกไม้เมืองหนาวแล้วยังทำเป็นที่พักด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวก็สามารถที่เลือกที่พักในแต่ละประเภทได้มีทั้งเป็นกระท่อม
อ๋อ ที่พักที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่อ่า
มีทั้งเป็นตึก มีทั้งเป็นหลากหลายรูปแบบนะครับ ที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเลือกพักตามรูปแบบที่ตัวเองชอบได้
อ่า
แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ตรงกลางครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกัน